เรื่องเล่าหรือตำนานเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับปรากฏในทุกวัฒนธรรมทั่วโลก แต่ละแห่งก็มีเรื่องราวชวนขนลุกเป็นของตนเอง ครั้งนี้ผมจะมานำเสนอ 3 ตำนานเมืองเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวที่สุดจากหลากหลายประเทศ โดยจะแสดงที่มาของตำนาน เหตุการณ์หลักที่เป็นใจความสำคัญ ความน่ากลัวหรือความลี้ลับของแต่ละเรื่อง สถานที่ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนความเชื่อของผู้คนที่มีต่อเรื่องเหล่านี้ในปัจจุบัน Bloody Mary Bloody Mary เป็นตำนานเมืองสุดสยองจากฝั่งตะวันตก ว่าด้วยวิญญาณของสตรีที่ชื่อแมรี่ ที่สามารถเรียกออกมาได้ผ่านพิธีกรรมหน้ากระจก ตำนานนี้มีมานานในยุโรป โดยบางทฤษฎีเชื่อมโยงที่มาของชื่อกับสมเด็จพระราชินีแมรี่ที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ผู้ทรงมีพระฉายาว่า Bloody Mary หรือแมรี่กระหายเลือด จากการสั่งประหารผู้คนกว่า 280 ชีวิต ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 อีกแนวคิดหนึ่งระบุว่า Bloody Mary อาจมาจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่มด หรือสตรีชื่อแมรี่เวิร์ธซึ่งถูกประหารในยุคก่อน และวิญญาณของนางถูกปลุกขึ้นมาเมื่อมีผู้ท้าทายหน้ากระจก อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ได้แพร่หลายไปทั่วโลก ในฐานะเกมทดสอบความกล้าสุดสยอง ที่นิยมเล่นกันในหมู่เด็ก วัยรุ่น และผู้ใหญ่ เพื่อพิสูจน์ว่ากล้าเผชิญหน้าผีสาวในกระจกหรือไม่ ตำนานพิธีเรียก Bloody Mary จะทำในห้องมืดที่มีเพียงแสงเทียน ผู้ท้าทายต้องยืนหน้ากระจกแล้วเอ่ยชื่อ Bloody Mary ซ้ำกัน 3 ครั้ง บางตำราก็ว่า 13 ครั้ง จากนั้นวิญญาณของแมรี่จะปรากฏตัวในกระจกตามคำเรียก ผู้พบเห็นส่วนมากเล่าว่าเธอมีรูปร่างเป็นหญิงใบหน้าซีดเซียว หรือบางครั้งปรากฏในสภาพโชกเลือด และอาจอุ้มทารกที่ตายแล้วไว้ในอ้อมแขนด้วย ปฏิกิริยาของผีแมรี่ในกระจกนั้นคาดเดาไม่ได้ บางครั้งเธออาจจะปรากฏตัวเพียงนิ่งๆ และจ้องมองผู้ท้าทาย ซึ่งการกระทำเพียงแค่นี้ก็รู้สึกชวนผวาแล้ว แต่บางครั้งเธอจะพุ่งออกมาจากกระจกพร้อมกรีดร้อง โจมตีผู้ที่เรียกเธอ โดยมีตั้งแต่ข่วนทำร้ายให้ได้รับบาดเจ็บ จนไปถึงพยายามฆ่าผู้ที่ท้าทายเธอ ความไม่แน่นอนนี้เองทำให้พิธีเรียกผี Bloody Mary น่าขนลุกเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะเจอกับอะไร เมื่อเอ่ยชื่อเธอหน้ากระจก แม้ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเรื่องของ Bloody Mary เป็นเพียงเรื่องเล่าสยองขวัญหรือเกมท้าทายความกล้า แต่ก็ยังมีบางคนอ้างว่าเคยพบเจอเหตุการณ์ประหลาดเมื่อลองทำพิธีดังกล่าวอยู่เป็นระยะ ความสยดสยองของตำนานนี้อยู่ตรงที่ผู้เข้าร่วมพิธีต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของตนเองและความไม่รู้ว่ามีสิ่งใดซ่อนอยู่หลังเงาสะท้อนในกระจก ทำให้หลายคนไม่กล้าแม้แต่จะลองพิสูจน์ด้วยตนเอง นอกจากนี้ตำนาน Bloody Mary ยังถูกนำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ นิยาย และรายการโทรทัศน์หลายเรื่อง ยิ่งส่งเสริมให้ผีสาวในกระจกตนนี้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย และคงความน่ากลัวในวัฒนธรรมสมัยนิยมมาจนถึงปัจจุบัน La Llorona La Llorona ภาษาสเปนแปลว่า หญิงร่ำไห้ เป็นตำนานผีชื่อดังจากภูมิภาคลาตินอเมริกา โดยมีจุดกำเนิดจากคติชนพื้นบ้านของเม็กซิโก ตั้งแต่ยุคอาณานิคม ตำนานกล่าวถึงวิญญาณพยาบาทของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่สังหารลูกๆของตนเองด้วยความโกรธเกรี้ยว จากนั้นกลายเป็นผีเร่ร่อนที่ร้องไห้คร่ำครวญตามหาลูกไปตลอดกาล เรื่องเล่าที่แพร่หลายที่สุดระบุว่า ผีตนนี้เคยเป็นหญิงสาวที่ชื่อมาเรีย เธอเป็นหญิงสาวที่เลอโฉม แต่ก็ยากจน เธออาศัยอยู่ในชนบทของเม็กซิโก มาเรียแต่งงานกับชายตระกูลสูงศักดิ์และให้กำเนิดบุตร2 คน แต่ต่อมาถูกสามีทรยศไปมีหญิงอื่นเป็นภรรยาใหม่ คืนหนึ่งในความโศกเศร้าและโทสะ มาเรียได้ก่อเหตุสลดด้วยการลากลูกทั้งสองของตนไปที่แม่น้ำ เธอจับเด็กๆ กดน้ำจนจมน้ำเสียชีวิต จากนั้นเมื่อได้สติ เธอก็เสียใจอย่างรุนแรง และจบชีวิตตนเองลงที่ริมฝั่งแม่น้ำในคืนนั้น ความผิดบาปครั้งใหญ่ทำให้วิญญาณของมาเรียไม่ได้ไปสู่สุคติ เมื่อไปถึงประตูสวรรค์ นางถูกถามว่าลูกๆอยู่ที่ไหน หากยังหาร่างของลูกๆไม่พบ ก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านไป วิญญาณของเธอจึงต้องกลับมากลายเป็น La Llorona ผีหญิงร่ำไห้ที่ออกเร่ร่อนไปบนโลกมนุษย์ เพื่อตามหาลูกๆของตน ชั่วกาลประวัติศาสตร์ ผู้คนต่างหวาดกลัว La Llorona เพราะเชื่อว่าหากได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญโหยหวนของเธอในยามค่ำคืน นั่นอาจเป็นลางร้าย บอกเหตุที่จะนำพาความโชคร้ายหรือความตายมาสู่ผู้ที่ได้ยินเสียงนั้น หลายพื้นที่ในลาตินอเมริกาจึงเล่านิทานเรื่อง La Llorona เพื่อใช้เตือนเด็กๆ ไม่ให้ดื้อหรือออกไปเพ่นพ่านนอกบ้านในยามวิกาล โดยเฉพาะบริเวณใกล้แหล่งน้ำที่อาจเป็นอันตราย มีรายงานว่าผู้คนบางส่วนเคยพบเห็นหญิงสาวในชุดขาวร้องไห้อยู่ตามริมแม่น้ำ หรือได้ยินเสียงคร่ำครวญปริศนากลางดึก ซึ่งล้วนเชื่อมโยงกับตำนานนี้ และถูกเล่าขานว่าเป็นการพบเจอ La Llorona เข้าให้แล้ว รูปปั้น La Llorona ที่หมู่บ้านชินัมปาในย่านโซชิมิลโกกรุงเม็กซิโกซิตี้ ภาพนี้ถ่ายเมื่อปีค.ศ. 2015 แสดงถึงความโด่งดังของตำนานนี้ที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยบริเวณดังกล่าวจะมีการจัดแสดงละครพื้นบ้านเรื่อง La Llorona ให้ผู้คนได้รับชมในช่วงเทศกาลสำคัญ เช่น วันฮาโลวีน และวันรำลึกถึงผู้ล่วงลับ Day of the Dead เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวตำนานนี้ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก นอกจากนี้ตำนาน La Llorona ยังปรากฏในภาพยนตร์และวรรณกรรมร่วมสมัยหลายเรื่อง แสดงให้เห็นว่าหญิงร่ำไห้ผู้นี้ยังคงครองความสนใจของผู้คนและถูกเล่าขานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน สาวปากฉีก Kuchisake-onna สาวปากฉีก Kuchisake-onna เป็นตำนานเมืองยุคใหม่ที่โด่งดังของประเทศญี่ปุ่น กล่าวถึงวิญญาณอาฆาตของหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีปากฉีกกว้างถึงใบหู เธอมักสวมหน้ากากหรือผ้าปิดปากเพื่อซ่อนบาดแผลและถือกรรไกรหรือของมีคมติดตัวอยู่เสมอ ตำนานนี้เริ่มแพร่สะพัดทั่วประเทศญี่ปุ่นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 และมีการรายงานครั้งแรกว่าเกิดเหตุหญิงปริศนาไล่ตามเด็กที่จังหวัดกีฟูเมื่อปีค.ศ. 1978 และต่อมาในปีค.ศ. 1979 หนังสือพิมพ์และนิตยสารหลายฉบับพากันเสนอข่าวลือเกี่ยวกับผีปากฉีก แม้ว่าบางแหล่งจะกล่าวว่ามีเรื่องเล่าคล้ายกันย้อนไปถึงสมัยเอโดะ แต่ส่วนใหญ่ยอมรับว่าตำนานนี้ถือกำเนิดจากเหตุการณ์ยุคใหม่ เรื่องที่รู้จักกันแพร่หลายคือ เธอเคยเป็นหญิงสาวรูปงามที่นอกใจสามีซามูไรของตน เมื่อสามีจับได้จึงโกรธแค้นและใช้ดาบฟันปากนางจนฉีกกว้างจากแก้มถึงใบหู เพื่อเป็นการลงโทษฐานคบชู้ หญิงผู้นั้นสิ้นใจลงและกลับมาในสภาพวิญญาณพยาบาท ออกอาละวาดหลอกหลอนผู้คนยามวิกาลเพื่อแก้แค้นแทนความแค้นใจในชีวิตจริง ตำนานการหลอกหลอนของสาวปากฉีกถือว่าน่าสะพรึงกลัวมาก เล่ากันว่าเธอจะปรากฏตัวต่อหน้าเหยื่อ ซึ่งมักเป็นเด็กนักเรียนที่เดินตามลำพังในยามค่ำคืน โดยสวมหน้ากากอนามัย ปิดบังช่วงปาก และถือกรรไกรยาวอยู่ในมือ แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นว่า ฉันสวยไหม หากเหยื่อตอบว่า ไม่ ผีสาวจะใช้กรรไกรแทงหรือฟันผู้นั้นจนเสียชีวิตในทันที แต่ถ้าเหยื่อตอบว่าสวย เธอจะดึงหน้ากากออก เผยให้เห็นปากที่ถูกเฉือนจนถึงใบหู จากนั้นจะถามอีกครั้งว่า แล้วตอนนี้ยังสวยอยู่ไหม เมื่อถึงจุดนี้ไม่ว่าเหยื่อจะตอบว่าไม่ เพราะสยดสยองกับภาพที่เห็น หรือฝืนตอบว่าสวยด้วยความกลัว ผลลัพธ์ที่ตามมาล้วนสยองขวัญ ซึ่งถ้าตอบว่าไม่ เธอจะสังหารเหยื่อด้วยอาวุธของเธอ และถ้าตอบว่าใช่ เธอจะใช้กรรไกรกรีดใบหน้าของเหยื่อให้ปากฉีกเหมือนเธอ กล่าวได้ว่าแทบไม่มีคำตอบใดที่ปลอดภัยจากอันตราย เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามมรณะของสาวปากฉีก อย่างไรก็ตาม มีเคล็ดลับเล่ากันต่อมาว่า อาจเอาตัวรอดจากสาวปากฉีกได้ ถ้าใช้ไหวพริบ เช่น หากตอบหลีกเลี่ยงว่า ธรรมดา หรือก็พอดูได้ แทนที่จะตอบว่าเธอสวยหรือไม่สวย จะทำให้ผีสาวงุนงงชั่วขณะ เปิดโอกาสให้เราฉวยจังหวะนี้ได้ หรือแม้กระทั่ง การใช้ของล่อ การโยนลูกอมหรือขนมให้เธอ เชื่อว่าจะเบี่ยงเบนความสนใจของผีสาวไปชั่วขณะ ทำให้เรามีเวลาวิ่งหนีเอาชีวิตรอดได้ แต่นั่นก็เป็นเพียงวิธีการเอาตัวรอดที่เล่าต่อๆกันมาเท่านั้น ตำนานสาวปากฉีกได้ก่อให้เกิดความหวาดผวาอย่างแท้จริงในสังคมญี่ปุ่น มีการเตือนภัยผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ และเหล่าผู้ปกครองต้องรวมกลุ่มกันมารับส่งเด็กหลังเลิกเรียน เพื่อป้องกันเหตุร้ายตามข่าวลือ เหตุการณ์ครั้งนั้นสะท้อนว่าต่อให้เป็นเพียงเรื่องเล่า ตำนานเมืองก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้คนได้จริงๆ ปัจจุบันเรื่องของสาวปากฉีกยังคงถูกเล่าขานในฐานะส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสยองขวัญของญี่ปุ่น และได้ปรากฏในภาพยนตร์ การ์ตูน และสื่อบันเทิงหลายแขนง ทำให้ผีตนนี้ยังคงเป็นที่รู้จักแพร่หลาย แม้ว่าคนรุ่นใหม่จะเข้าใจว่าเป็นเพียงนิยายปรำปรา แต่ภาพของหญิงสาวปากฉีกที่ถามคำถามหลอนในใจ อย่างคำว่า ฉันสวยไหม ก็ยังคงทำให้ผู้คนที่ได้ยินรู้สึกขนลุกไม่เปลี่ยนแปลง